ดูเราไปหาไฟล์นั้นมันดิ ที่เขาถ่าย ถ่ายดีๆ ข้อที่หก ข้อที่หกเครื่องมือ ข้อที่หกโช ข้อที่หกที่เป็นโจทย์ ปัญหานะครับ สำหรับสมการกำลังสองนะครับ คุณครูทำให้ดูหลายข้อแล้วนะครับนี่เป็นข้อที่หกนะครับเรื่องของโจทย์ปัญหาสมการกำลังสอง ในส่วนของโจทย์ข้อนี้นะครับกรอบไม้รูป ไม้สักสำหรับใส่ รูปขนาดยี่สิบ นะครับคูณสามสิบตารางนิ้วนะครับ นี่ครับนี่คือกรอบรูป นะครับ นี่เป็น กรอบรูปที่เป็นไม้ โดยมีพื้นที่ ครับโดยรอบของส่วนที่เป็นไม้สักด้านหน้าของกรอบรูปเท่ากับ ด้านหน้าของกรอบรูปเท่ากับนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบหก ตารางนิ้ว โจทย์ปัญหาคือเราจะต้องตีความหมายของข้อความพวกนี้ให้ให้ นะครับให้ได้นะครับ พูดได้เลยพูดธรรมดาเสียงมันไม่เข้าได้นะครับแล้วก็ในส่วนของ จงหาว่า ไม้ที่ทำกรอบรูป กว้างเท่าไหร่ นะครับไม้ที่ทำกรอบรูปขนาดกว้างเท่าไหร่ ไม้ที่ทำกรอบรูปคือส่วนไหนอันนี้ สิ่งที่โจทย์ถามก็ต้องรู้ว่าคือส่วนไหนของโจทย์นะครับ แล้วก็เขาถามคือส่วนไหน ธรรมชาติของโจทย์ปัญหาเนี่ยเราจะต้องทำให้ สิ่งที่โจทย์เขาถามนะครับเป็นตัวแปร นะครับเป็น x ไม้ที่ทำกรอบรูปกว้างเท่าไหร่นะครับกว้างเท่าไหร่ก็คือส่วนตรงนี้นั่นเอง นะครับ ขอบ กรอบรูปเนี่ย โดยปกติแล้ว ขนาดของไม้ที่เป็นกรอบนะครับหรือโลหะอย่างอื่นนะมันจะเท่ากันหมด นะครับจะเท่ากันหมดเลยเพราะฉะนั้น นี่คือ กรอบรูปนะครับส่วนของ อันนี้คือพื้นที่ ที่เขาวาง บนผนังนะครับที่เป็นกรอบรูป สำเร็จแล้วมันจะอยู่บนผนังแบบนี้นะครับ ก็ ทีนี้ตรงนี้โอเคแล้วนะครับสีชมพูตรงนี้นะครับมาดูตรงนี้บ้างนะครับตรงที่ยังต้อง ตีความหมายตรงนี้อยู่นะครับว่าพื้นที่ นะส่วนส่วน ส่วนโซนนี้นะครับส่วนตรงนี้โอเคแล้วนะครับอันนี้กว้างนะครับอันนี้ยาวอันนี้คือในส่วนของรูปอย่างเดียวกรอบรูป ขนาดของรูปนะครับ ทีนี้ก็จะมีในส่วนนี้ขีดเส้น สีดำเนี่ยต้องตีความหมายแล้วตีห้ามพลาดนะครับ ตีห้ามพลาด พลาดแล้วมีโอกาสที่จะ มีโอกาสที่จะหลงทางด้วยและคำตอบก็ก็ก็ผิดนะครับ แต่บางโจทย์บางอย่างเนี่ยนะครับคำตอบ คือถ้าเราพลาดไปแล้วคำตอบยังมีคำตอบนั้นเป็นสิ่งน่ากลัวมาก นะครับอันนั้นคือเรื่องของ โจทย์หลอก หลอกเราเราออกจากห้องสอบแล้วเราก็คิดว่าเราถูกนะครับสุดท้าย เขาลวงไว้เป็นตัวลวงไว้นะครับอันนั้นคือโจทย์ที่น่ากลัว นะสิ่งแต่สิ่งเนี้ยนะครับ ส่วนใหญ่โจทย์ปัญหาพวกนี้ที่เราทำไปแล้วนะครับมันจะมีจุดเช็คว่าเราทำไปแล้วนะครับบางที นะครับแยกตัวประกอบไม่ได้บ้างนะครับแก้สมการไม่ได้บ้างแล้วก็เป็นสิ่งที่ฉุกคิดให้เรา นะว่า เราอาจจะตีความหมายของโจทย์ผิดนะครับ นักเรียนลองไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับคุณครูอัดไว้นะครับ แล้วคุณครูอัดไว้ ทำ ทำโจทย์ข้อนี้นะครับแต่เผอิญนะเป็นการสอนสดเข้าไปก็เลยหลงทางไปครึ่งข้อนะครับจากนั้นก็ค่อยมาย้อนย้อนดูโจทย์อีกทีเพราะนั้นเราตีโจทย์ความหมายผิดไปนิดเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับมีพื้นที่โดยรอบของส่วนที่เป็นไม้สักด้านหน้าของกรอบรูป ส่วนที่เป็นไม้สักด้านหน้าของกรอบรูป ครับด้านหน้าของกรอบรูปส่วนที่เป็นไม้สักของของของ ของกรอบรูปตรงนี้ก็คือส่วนที่เป็นขอบนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นสี่ร้อยเก้าสิบหกเนี่ยเขาพูดถึงขอบนะครับ พูดถึงขอบ นี่ครับ เพราะฉะนั้นเราต้องหาความกว้างและความยาวแล้วก็ มันลบ ในส่วนที่เป็นช่องว่างตรงนี้ออก นะครับ ก็พูดถึงขอบ นะครับ ของขอบเท่านั้น เพราะฉะนั้นตรงนี้นี่คือสำคัญมากนะครับของกรอบรูป ส่วนที่เป็นไม้ส่วนที่เป็นไม้ตรงนี้นะครับเฉพาะส่วนที่เป็นไม้ก็คือขอบ ของกรอบรูปนั่นเอง โอเคนะครับ ตรงนี้ครับเพราะฉะนั้น เมื่อเรารู้แล้วตรงนี้เป็น x นะครับเป็น x เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ นะครับ ส่วนนี้นะครับ นี่ครับตั้งแต่ส่วนนี้เรารู้แล้วนี่คือ x เอ้ยนี่คือยี่สิบสี่นะครับเพราะข้างในบอกแล้วนะครับแต่ส่วนของกรอบรูปตรงนี้ตรงนี้เป็น x นะครับตรงนี้ต้องเป็น x ด้วยเพราะฉะนั้น เราจะหาพื้นที่เฉพาะไม้เราก็ต้องเอาทั้งหมดก่อนนะครับทั้งหมดก่อนก็คือยี่สิบสี่ บวก สอง เอ็กซ์ นี่คือด้านด้านกว้างแต่ส่วนด้านยาวก็ทำนองเดียวกัน นะครับตรงนี้เป็นสามสิบ ตรงเนี้ยก็ต้องเป็น x เพราะว่ากรอบรูปเนี่ยนะครับ มันใช้ขอบไม้ที่ขนาดเท่ากันนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้สามสิบก็คือสามสิบบวก สอง เอ็กซ์ นั่นเองตรงนี้จะได้ออกมาแล้ว นะครับตรงนี้จะได้ออกมาก็ ตรงนี้ก็จะได้ออกมานะครับทีนี้ สมการที่ที่เราใช้ นะครับก็จะเป็นตั้งอย่างนี้ครับก็จะเป็น ตรงนี้ เขียนเป็น สอง เอ็กซ์ บวก ยี่สิบสี่ เลยก็ได้นะครับนี่ก็เป็น สอง เอ็กซ์ บวก สามสิบ เลยก็ได้ นะครับก็คูณกัน สมการเราตั้งสมการแล้ว ก็เป็น สอง เอ็กซ์ บวก ยี่สิบสี่ ครับคูณกับ สอง เอ็กซ์ บวก สามสิบ ครับจากนั้นอันนี้คือพื้นที่ถ้าไม่รวมอันนี้คือพื้นที่ด้านหน้าทั้งหมด ของ ของกรอบรูปนี้นะครับแต่เขาบอกว่า นะเฉพาะไม้ในส่วนของขอบนะครับส่วนที่เป็นไม้สักเท่านั้นเพราะนั้นในส่วนว่างๆเนี้ยมันไม่ใช่ไม้สัก นะครับก็เลยต้องเอาพื้นที่ตรงนี้ เต็มๆทั้งหมดเลยที่เป็นรูปนะครับมันลบออก เนี่ยครับตรงนี้จะพลาดกันนะครับก็คือยี่สิบสี่ลบสามสิบ นะครับลบออกเดี๋ยวสลับมาหน้านี้นะครับ นี่ครับ สลับมาหน้านี้ครับ โอเคนะครับ นั้นตรงนี้ก็เท่ากับ โจทย์บอกว่าสี่ร้อยเก้าสิบหกนะฮะสี่ร้อยเก้าสิบหก ก็ เท่ากับสี่ร้อยเก้าสิบหก โอเคนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบหก ก็คูณเลข ปกติ นะครับแต่ทีนี้ตรงนี้ มีทางที่ทำให้เร็วกว่านี้ไหมนะครับอ๋อนี่คูณนะครับ นี่คูณเลย กว้างคูณยาว นะครับพื้นที่ ทั้งหมดนะครับลบในส่วนของที่เป็นกรอบรูปนะครับจะเท่ากับพื้นที่ที่เป็นขอบ ครับขอบไม้ด้านหน้า นะขอบไม้ด้านหน้าเพราะนั้นตรงนี้ก็ ดึงถ้าดึงตัวร่วม ออกมาก็จะ ดึงสองออกมานะครับจะเป็นสอง แล้วก็ พยายามทอนสมการให้ให้ ให้มีค่าตัวเลขน้อยก่อนนะครับตรงไหนมันหารได้มันคูณได้มันทอนได้ก็ทอน ตรงนี้ก็จะเป็น x นะครับบวกสิบสอง ตรงนี้ก็เอาสองออกมานอกก็คูณกับ x บวกสิบห้า แต่ตรงนี้ดึงสองออกมาได้ไหมนะครับ แต่ทีนี้ ตรงนี้นะครับ นอกจากดึงสองมาแล้วสังเกตเห็นตัวเลข สี่ร้อยเก้าสิบหกนะหารสี่ได้ แล้วเราดึงสองออกมา ครับดึงสองออกมาหารสี่ได้สี่หนึ่งสี่ ทักเก้า สี่สองแปด นะครับสิบหก สี่สี่ สิบหกนะครับศูนย์เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสี่เพราะฉะนั้นตรงนี้คือสี่คูณหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะครับตรงนี้ก็ดึงสี่ออกมาได้ไหมได้นะสี่เหลือหกคูณกับสามสิบโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ตัด นะตัดนี่คือ คือเหมือนกับเอาสี่หารตลอดเลยนะครับสี่หารตลอดสี่ก็จะมาโผล่ชุดนี้ก็เลยก็เลยตัดสองตัวนี้ออกนะครับสี่ก็จะหายไปสี่ตรงนี้หายไปก็ตัวเลขก็จะน้อยลง นะครับตรงนี้ก็จะเป็น x บวกสิบสอง กับ x บวกสิบห้า นี้ก็คูณกันนะครับสาม หก สิบแปดลบหนึ่งร้อยแปดสิบ ตรงนี้เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ครับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ตรงนี้คูณกันปกติวงเล็บนะครับก็เป็น x กำลังสองบวก นะฮะ สิบห้า x บวกตรงนี้นะครับ สิบสอง x ตรงนี้ก็สิบสองกับสิบห้าบวกคูณกัน ครับ ห้าสิบทดหนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้าเป็นหกเป็นสองเป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง แปด ศูนย์ ครับบวกหนึ่ง แปด ศูนย์แล้วลบหนึ่ง แปด ศูนย์ตรงนี้เลยหมดไปเป็นศูนย์นะครับก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เห็นไหมครับก้อนนี้เป็นศูนย์นะครับตรงนี้ก็เป็น ชุดตัวแปรเหมือนกันก็เป็น x กำลังสองบวก ยี่สิบเจ็ด x นะครับแล้วก็ ตรงนี้เคลียร์มาไว้ฝั่งนี้ครับลบหนึ่งร้อยยี่สิบสี่เท่ากับศูนย์โอเคนะครับ <coughs> ลบออก ครับไปดูหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับ โจทย์แบบนี้ สามพจน์สองเล็บได้แน่นอน ครับแต่ตรงนี้มันไม่ใช่ตัวกลางนี่ไม่ใช่เลข เลขคู่นะถ้าเป็นเลขคู่เอาสองหาร นะครับเราจะเข้าสูตรเร็วได้นะครับไม่ต้องไปนั่งนึกตัวเลขแต่นี้มันไม่มันไม่ดีตรงที่มันไม่ใช่เลขคู่ นะครับมันหารก็ยังเป็นเศษส่วนอยู่นะเราเราไม่นิยมใช้สูตรนะครับ เพราะนั้นตรงนี้ก็ ก็ร้อยยี่สิบสี่เนี่ยแต่โจทย์เป็นที่เป็นโจทย์ปัญหาส่วนใหญ่มันจะ แยกสามพจน์สองเล็บได้อยู่แล้วนะครับสอง หก สิบสอง สอง สอง สี่ สอง สาม หก สอง หนึ่ง สองนะครับก็คือสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดคูณคูณสี่ นะครับเอิญสามสิบเอ็ดลบสี่มันคือยี่สิบเจ็ดพอดีเท่ากับตัวกลางเป๊ะเลย นะครับเพราะนั้นสองตัวที่คูณเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ก็คือ สามสิบเอ็ดลบสี่ เพราะว่าสามสิบเอ็ด ลบสี่คือยี่สิบเจ็ดบวกยี่สิบเจ็ดนะครับเพราะนั้นสองตัวเราได้แล้วนะครับ สามพจน์สองเล็บนะครับเพราะนั้น x บวก สามสิบเอ็ด กับ x อย่าลืมนะมันไม่ใช่ตอบค่า x นะ นะครับไม่ไม่ไม่ใช่ x เป็นสามสิบเอ็ดแล้วก็ x เป็นลบสี่นะครับ มันเป็นสองตัวที่เอามาเช็คที่เป็นตัวประกอบของ วงเล็บนี้นะครับ เพราะนั้นตรงนี้ก็ x เท่ากับลบสามสิบเอ็ดกับ x เท่ากับสี่ นะครับ โอเคนะครับเพราะนั้นข้อนี้ x มันเป็นกรอบรูป นะครับเป็นกรอบรูป เป็นขนาดของขอบขนาดของขอบเราจะไม่บอกว่าเป็นจำนวนลบ นะครับ อ่าเพราะฉะนั้น ก็ตัวที่เป็นค่าลบเนี่ยเราก็จะไม่ใช้คำตอบมันเป็นอันนี้นะครับเพราะฉะนั้นขอบของ ขอบไม้สักนะครับจะมีขนาดกว้างเท่ากับสี่ สี่นิ้ว โอเคนะครับตรงนี้สี่นิ้วหมดเลยสี่นิ้วหมดเลย นะครับนี่คือข้อนี้ครับ แต่สิ่งสำคัญของข้อนี้คือบรรทัดนี้ นะครับคือการตั้งสมการออกมาเนี่ยนะครับตรงนี้มันจะมีข้อความของ ภาษาไทยที่ต้องตีให้ได้ นะครับ ต้องตีให้ได้ ตีโจทย์ให้แตกนะครับตรงนี้ครับแล้วก็สิ่งที่โจทย์ถามอะไร นะครับอันนี้ก็ทำโจทย์เยอะๆจะได้รู้ว่า นะครับ รูปแบบของโจทย์จะมีมากน้อยแค่ไหนนะครับส่วนใหญ่เขาก็ตั้งวนไปวนมาในเรื่องพวกนี้นะครับเรื่องของโจทย์ปัญหา ครับข้อนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ